หลายหน่วยงานเข้ามอบกระเช้าแก่ ผบ.กองบิน 41 ที่ห้องรับรองกองบังคับการกองบิน 41 นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน 41 รับมอบกระเช้าของขวัญสวัสดี เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2564 จากหน่วยงานต่างๆ อาทิ นายพงษ์ชัย มูลลิน ผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมการบิน นายรังสรรค์ บุตรเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือ อาจารย์ไพศิษฐ์ พานิชกุล ผู้ช่วยอธิการบดีกฎหมายไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ทศพร พิชัยยา ผู้ช่วยอธิการบดีบริหารการเงินการคลัง มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คุณมูลรัตน์ เมติ ประธานกรรมการบริหารโรงเรียนวิชัยวิทยา พร้อมด้วยนางราณีนาถ ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวิชัยวิทยา และร้อยตำรวจโทอภิสิทธิ์ เมืองมูล วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน